สวัสดีจ้าพ้อกับยายทิพย์ ชาแนลอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ยายทิพย์สิฝนมีดกันพี่น้อง ยายทิพย์ก็ล้างขี้สนิมมันออกแน่แล้วล่ะนี่ ยายทิพย์ก็สิฝนล้างขี้สนิมมันออกยายทิพย์สิฝน แล้วยายทิพย์สิถาง ป่าพุ่มนี่พี่น้องเบิ่งมันนั่นนั่นสายไฟยายทิพย์ เห็นบ่พี่น้องมันมันมืดนะ ว่าน่ะมันคุ้มสายไฟยายทิพย์หมดล่ะ สายปั๊มน้ำสายไฟ ยายทิพย์สิถางออกจีแล้วบ่มื้อนี้ <laughs> ป้าน้อยๆอยู่แต่มันนั่งหกพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะพี่น้องนะ ขั้นแรกยายทิพย์กับฝนมีดให้มันคมๆซะก่อน มันบ่มีผู้ฝนให้พี่น้อง ยายทิพย์กับตัวคนเดียว บ่มีผู้เฮ็ดให้ได้เฮ็ดเอาเอง ฝนเพราะมันนั่น ตัดไม้ขาดจักหน่อยก็เอาดอกพี่น้อง ยายทิพย์กับฝนมีดบ่เป็นดอกทางเฮ็ดเอาซื่อ ขี่สนิมหลายบ่ได้ใช้งานจักเที่ย ยายทิพย์ซื้อมาไว้แต่โดนแล้วบ่ได้ใช้งานจักเที่ยขี่สนิมขึ้น ยายทิพย์ก็เอาอันสกอตไบรท์มาขัดออก เอาลวด ขัดหม้อมาขัดออก ฝนคือเขาเจ้าฝนบ่เป็นดอกพี่น้องยายทิพย์มีแต่ขัดเอาจังซี่ล่ะ ถูเอาจังซี่เลย เพราะมันนั่นตัดต้นไม้ขาดก็เอาล่ะ อืมเข้าแล้ว ใครก็วังหันอยู่พี่น้อง เข้าแล้วเข้าแล้ว ใครก็วังหันอยู่วังหันมีแต่ขีดสนิมจับมัน นี่ เนี่ยทางปลายยายทิพย์ คัดขีดสนิมออกว่าสันวังหัน จนแดงหมด ว่าฝนโดนดอกยายทิพย์สิเฮ็ดบ่แล้วยายทิพย์มันบ้านไหนนอนอยู่ ยายทิพย์เลิกงานมาเมื่อเช้านี่ก็มากินข้าว บ่ได้มันกินข้าวดอกกินมี่กะทิพี่น้อง กินมี่กะทิแล้วยายทิพย์ก็สิถางป่าซะก่อน พู้นละบ๊ายบายพู้นละจังสิ เฮ็ดกับข้าวกินข้าวอีก นี่ว่ามันตัดต้นไม้ขาดจักหน่อยก็เอาละ พี่น้อง โอ้อันนี้คมอยู่ไว้พี่น้อง เห็นบ่ ยายทิพย์ฝน ฝนบ่เปลี่ยนดอกหังหัวสาเหตุเอาซื้อ โอ้ย เอาละพี่น้องยายทิพย์ก็สิเตรียมตัวแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องยายทิพย์ก็เตรียมพร้อมแล้วนี่ เห็นว่าอุปกรณ์ยายทิพย์เตรียมพร้อมเรียบร้อย อันแรกจะตัดงามนี่ไงออกก่อนพี่น้อง เรียกผักกำนิ่นพี่น้องมันเกี่ยวไว้ เรียกผักกำนิ่นเกี่ยวไง อันนี้เขาปลูกกินมันคือบ่งามจังซี่บ่ อันนี้เขาปลูกกินน่ะ อันนี้กินบ่ได้งามงามพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจักหน่อยจังเบิ่งกันอีกที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมันสิคลิปยาวโพด เอาเลยพี่น้อง เห็นบ่ป้าหกหกเริ่มสิแปลนแล้ว มองนี้ยายทิพย์ว่างๆมื้อหยุดวันหยุดยายทิพย์จังสิคอยเสียเอาดอกมองนี้ แต่เอาหมองป้าหกหกนี่ออกแล้ว ยังแต่ต้นมันพี่น้อง ยายทิพย์สิตัดออกเพราะมดแดงหลาย ให้มันปงใบไหม จักมดแดงจักแมงบง เดี๋ยวยายทิพย์สิตัดออกซะก่อน ซุ่มหญ้าซุ่มมันนี่เดี๋ยวยายทิพย์จังสิ คอยเสียไปเรื่อยๆดอก เอายายทิพย์เมีย ทางป่าเนาะพี่น้องเมีย หกคักหกแน่เว้ย ยายทิพย์เดี๋ยวเห็นหมักม่วงแล้วพี่น้อง ยายทิพย์สิเอาไปกินสมก่อน ว่ามันสุกแล้วบ่ เลี้ยงไว้ซื้อว่าให้ไหนสุก บิดเอาซะเลยพี่น้อง กินสมเลย แก่เมีย นี่ได้แล้วพี่น้อง โอ้เห็นหงบ่นะ นี่ หัวเลี้ยงเลี้ยงออกอมชมพู่พี่น้อง เดี๋ยวหน่วยเดียวละต้นนี่เพราะยายทิพย์ ไอ้ เบ็ดเอาไปกินแล้วเดี๋ยวหน่วยเดียว ยายทิพย์ว่าสิว่ามันกินสุกก็ใช่มันก็บ่ได้สุกดอกยายทิพย์อยากกินแล้ว แก้เมีย เมีย เมียเมียพี่น้อง แล้วพี่น้อง ยายทิพย์สิกิน เอามากินสม เลี้ยงซื้อได้พี่น้องบ่สุกได้นี่ พอดีเลย ยายทิพย์ก็ล่างแล้วล่ะพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม กรอบดีเป็นแต่น่าเลย ยายทิพย์ว่ามันมันสิสุกพี่น้อง ไม่เลี้ยงซื้อบ่สุก อืม เริ่มแม่งสิกินแล้ว หวานมันกรอบพี่น้อง แซ่บแซ่บ เกลี่ยเมียเกลี่ยเมีย เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย เมีย ยายทิพย์เมียมื้อนี้ยายทิพย์ก็สิพอซ้ำนี่ก่อนจ้า เอาภูมินี่ออกยายทิพย์ก็สำบายใจดอก มดแดงก็หลายบงก็หลาย ไต่ขึ้นมาเฮียน จักมดแดงจักบงพี่น้อง ทางออกซ้ำนี่ยายทิพย์ก็ ดีใจแน่น้อยนึงแล้วซุมมื้อนี้เดี๋ยวจังยายทิพย์ มื้อใดว่างๆยายทิพย์หยุดงานยายทิพย์ก็มาคอยเสียไปเรื่อยๆดอกพี่น้อง จ้าสำหรับคลิปนี้ยายทิพย์ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ยายทิพย์ ชาแนล นี่เด้อจ้าสวัสดีจ้า